ครับตอนนี้ใกล้จะถึงเทศบาลท่าชนะแล้วครับ เทศบาลท่าชนะอยู่ข้างหน้า ไม่ไกลแล้ว
ไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงนะครับ นั่งตัวตรงนะครับ นั่งตัวตรงนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม
ถวายไหมครับถวายไหม
ถวายไม่ถวายยกมาไม่ถวายไม่ต้องครับ
ไม่ถวายไม่ต้องยก งงตัวเองก็เลย งงตัวเอง
ยกมานั่งตัวตรงครับยกมานั่งตัวตรงนะครับอธิษฐานเลยครับถวายนะครับ
ทองไหมฮะทองไหม
พี่กระเป๋าตังค์ออกครับพี่กระเป๋าตังค์ออกครับ นั่งตัวตรงนะครับไม่ต้องโน้มไป
นี่ถ้าเราไหว้กันยกมือไม่ทันยกไม่ทัน
น้ำไม่ได้ยกครับน้ำไม่ได้ยก
บ่าวถิ่นไทยวันนี้รู้ไหมว่าจำวัดที่ไหน
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย
ไม่ได้ถามข่าวเลย
หลวงตาไม่สบายไหมเมื่อคืนหลวงตาไม่สบายเหรอ
ครับสองวันแล้ว
2 วันแล้ว เป็นอะไร
เมื่อวาน น่าจะเป็นหวัด
เป็นหวัดโดนฝน
ครับ
ถึงเทศบาลท่าชนะแล้ว เดี๋ยวหลวงตาก็จะพักเท้าที่เทศบาลท่าชนะครับ
ของอันนี้โยนลงมาเยอะเลยครับ ยกไปไว้กับมือ
นี่คน เยอะ
น้ำถวายไหมลูกถวาย
ยกครับ
ตั้งใจถวายนะ
นี่เข้ามาในเทศบาลครับ
หลวงตาไม่ได้มาเสกน้ำนะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
ได้บุญ เราจะได้บุญจากการถวายทานนะ ไม่ใช่ได้บุญ
มานะพี่นะนั่งตรงๆนะครับ
หลวงตาเคาะไม่ให้ ยกไม่ยกครับ
ดอกหมดนะครับ
ต้องตาได้ดูอะไร
ครับหลวงตาก็พักเท้าในเทศบาลท่าชนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยว ชมคลิปต่อไปหลังจากหลวงตาพักเท้าแล้วนะครับ